ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ศึกชิงจ้าวยุทธจักรคลาส3นะครับ ก็โอเค คลาส3ผมก็เกือบตายไปแล้วครับโอ้ยตายเลย ไม่น่าเดินเลยแม่ง กี่วิวะ11วิกูตายแล้วครับโอเคแม่ง เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลย11วิ แม่งนี่ได้ค่าความดีได้300ครับ300โอเค อีกที นี่310โอเคครับ แม่งสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่เร็วมากครับการเข้าศึกชิงจ้าวยุทธจักรของคลาส3โอเค ก็ได้มา310นะค่าความดีโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม